ครับสวัสดีครับวันที่ 16 ตุลาคม 2567 บ่าย 4:40 น.ผมอยู่ในฟากหนึ่งของ สวนป่า ที่ผมกำลัง โฟกัสได้ดูเนี่ยคือเป็นคลองไส้ไก่ที่มีน้ำตลอดทั้งปี จะเห็นสภาพที่ผม ปล่อย ไอ้วัชพืชพวกหญ้าปล้องหญ้าอะไรเนี่ยค่อนข้างรกปีนึงผมจะเข้ามา แหวกตรงโคนตัด ตกแต่งสักทีนี่คงถึงเวลา เพราะวันนี้ผมบอกคนงานให้มันสำรวจเดินทางเดินแล้ว แต่ตรงนี้คงยังไม่แต่ผมอาจจะเข้ามาดูเองแล้วก็มา ให้ปุ๋ยสักหน่อยหนึ่ง นี่คือสภาพของคลอง ไส้ไก่ ที่ส่งน้ำเข้าไป รอบสวน นี่ก็มาปลูก ไผ่ผากไว้ ตรงริมคลอง แล้วตรงริมคลองเนี่ยผมจะปลูกพวก ต้นไม้ที่ทนน้ำ อย่างนี้เป็นหลุมพอ ซึ่งเขาชอบน้ำอยู่แล้ว แต่มันโตช้า เนี่ยลำคลองมันจะยาวไปนู่นแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายที่ผมถ่ายให้ดูเป็นต้นไผ่กิมซุง ที่เห็นสูงๆนั่นก็คือต้น แคนาที่อายุผมบอกว่าอย่างน้อย 80 ปีที่เคยพูดให้ฟัง สองฝากของคลองไส้ไก่เนี่ยผม จะ ลงซางหม่นไว้ นั่นเป็นซางหม่น ปีที่2ก็คงถึงเวลาที่จะให้ขี้ไก่แล้ว แล้วก็มี แซมด้วย ไม้ยืนต้น ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจเช่น หลุมพอมะค่าหรือว่าตะเคียนทอง อย่างนี้เห็นได้ชัดเลยนี่คือตะเคียนทอง ตะเคียนทอง ยาวไปด้านโน้น อีกร่องหนึ่งเข้ามาร่องใน ผมก็ปลูกยางนาไว้ นี่คือสภาพของยางนาอายุ2 ปี ย่างปีที่2ยังไม่ครบ2 ปีดี มันสามารถที่จะ ทน ความรกได้ขนาดนี้ นี่ผมถึงเวลาที่จะต้องเข้ามา ที่จะสางโคนมันแล้วก็ จริงๆปุ๋ยคอกไม่จำเป็นเลยเพราะว่าดูสภาพใบอะไรยังสมบูรณ์อยู่ นี่คือยางนาที่ทั้งนี้เกือบทั้งแถว เนี่ยมัน รอดทุกต้นไอ้ต้นนี้ก็ต้องแหวก เดี๋ยวค่อยมีเวลาเข้ามาทำ ตั้งใจแถวนี้จะเป็นยางนาตลอดยาวไป จะเห็นในสวนของผมจะมีมะเม่าไก่ปลาเป็นพืชพื้นถิ่นอยู่ ทุกๆเกือบทุก20 เมตรที่เดิน เพราะมันเป็นพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จนนั้นก็ เป็นยางนายาวไปตรงนั้น พอไปที่ริมสุดที่จะถึงคลองไส้ไก่ผมก็เอา ข้าวหลามกาบแดงมาลงไว้ปีที่แล้ว ปีนี้เนี่ยเวลาผมก็ต้องไปสาง ไม้สักนี่ก็ไม่ชอบน้ำผมก็มาไว้ที่บน จริงๆแล้วมันหน้าฝนตรงนี้น้ำมันจะค่อนข้าง ขังเกือบทั้งปี อาจจะเว้นสักวันสองวันเดี๋ยวฝนตกก็มาอีกผมก็มาลองใส่ไว้ดู อันนี้ก็เป็นพวกยางนา นี่คือสภาพของ ตรงนี้พูดได้ว่ามันเป็นที่ซับน้ำผมตั้งใจว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดผม พัฒนา develop ที่อื่นจนสามารถ control อยู่อย่างพื้นที่เมื่อวานได้แล้วเนี่ยผมก็จะ ขุดสระบริเวณเนี้ย ขุดแต่เป็นที่เก็บน้ำ อีกสัก ระบบสระหนึ่งหรือว่าหลุมหนึ่ง อาจจะไม่ใหญ่โตมาก นี่คือสภาพของสวนจริงๆที่ผมบอกผมพยายามที่จะ เข้ามาดูมันก็คือ น้อยที่สุด ที่เห็นไกลๆนู่นเป็น กิมซุง ซึ่ง มันโค่น ต้น ประมาณเดือนมีนาผมก็เอาห้าวมาปลูกไว้ขึ้นสูงแล้ว แถวนั้นก็ยาวมาก็เป็น ยางนาทั้งแถว นี่ก็ไผ่ที่ทนน้ำไผ่ลำห่างแล้วก็ห่าง กำยาน วันนี้ก็นี่ให้ดูอีก ฟากหนึ่งที่เป็น จริงๆน้ำมันจะดีตลอดถ้าเกิดผมลงทุนอีกนิดนึงเปิดน้ำเข้ามาสามารถทำเกษตรแบบปลูกผักเลี้ยงอะไรเป็นปศุสัตว์เป็นไก่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้แล้วสามารถที่จะ เลี้ยงตัวเองได้ในครอบครัวหนึ่งผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าน้ำดี ดินดี นี่คือให้ดูสภาพของสวนอีกฝั่งหนึ่งที่ผมปีนี้ผมอาจจะเข้ามาครั้งล่าสุดนี่อาจจะ ช่วงเดือนเมษา แล้ววันนี้ก่อนหน้าที่ผมจะพาไปถ่าย คลิปวิดีโอตรงริมทางตรงนู้น ผมก็วันนี้ มีโอกาสไปเยี่ยมน้องสาวก็เลย ไปขุด พันยางนาที่ต้นแม่ที่ผมเคยพูดถึงบ่อยๆ เอามาปลูก 5-6 ต้น ขุด จากต้นแม่เขาต้นสูงน่าจะประมาณสัก30 เซน เนี่ยวิธีปลูกก็คือ เปิดพื้นที่สักประมาณ 1.5 ตารางเมตรแล้วก็เนื่องจากดินมันดีอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ พวกขี้วัวอะไรเนี่ย ใส่ลงไปแล้วก็กลบ ปักใต้เนี่ย ช่วงนี้มันยังเป็นหน้าฝน ลมตะวันออกเฉียงเหนือมันพัด จากอ่าวไทยเข้ามาเพราะฉะนั้นฝนมันยังจะ ไม่ทิ้งช่วงไม่เหมือนภาคอีสานตอนนี้มันทิ้งแล้ว ภาคใต้เนี่ย น่าจะไปทิ้งก็ตรงประมาณปลายเดือนธันวา เพราะฉะนั้นผมช่วงเนี้ยประมาณเดือนตุลาเนี่ย ผมยังสามารถที่จะลงใน ต้นไม้พวกนี้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะปลูกพืชปลูกอะไรเราต้องดู สภาพภูมิอากาศของเราด้วยภูมิอากาศว่าฝนมันตกยังไงมันจะหยุดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียเวลา นี่ผมลงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหน้าแล้งผมก็เดินเข้ามาดูหน่อยถ้ามันปกติยางเนี่ยก็จะชอบ มีน้ำก็ถ้าเกิดมัน ดูได้จะเหี่ยวอะไรมากก็เอามาลดซะหน่อยแต่ปกติผมก็จะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะผมมีภารกิจที่ค่อนข้างรัดตัว ก็วันนี้ก็มาให้ดู ว่าได้มาทำอะไรในสวน ดูสภาพความรก ผมกับเจ้าโยก้าก็บุกตะลุยไป หลายคนคงสงสัยมีพวกน้องๆไก่ตัวยาวๆสรพิษหรือเปล่าผมเคยเห็นแต่จะพกคาบมัน เพราะเวลาผมเดินนี่ผมก็จะมีเสียงดังแล้วก็อะไรต่างๆมันมี อะไรที่พอจะรู้ผมไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็จบตรงที่ต้นซางหม่น น่าจะ2 ปีเศษต้นนี้ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องสวนป่าสิรินันดาห้วยยอดตรังด้วยนะครับทั้ง Facebook และก็ YouTube สวัสดีครับ ขอบคุณครับ